Yeah, this is my blue story. Say oh, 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 baby, la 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 la. Say oh, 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 honey, la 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 la. You don't know what a girl wants, what a girl, what a girl wants. 좀 더 옆에 있어줘. 아주 아주 약속해줘. You don't know what a girl wants.
สักครู่นี้นะคะเราก็ได้ไปชมเกี่ยวกับขั้นตอนการรับบริการนะคะที่แขกต่อไปเนี่ยเราจะไปดูว่าขั้นตอนของการที่จะมาฉายแสงนะคะบริเวณทรวงอกเนี่ยจะมีขั้นตอนยังไงนะคะสำหรับในส่วนของหัวข้อนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากนักรังสีการแพทย์นะคะ จะเป็นผู้ให้คำตอบกับเรานะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรพิเศษบ้างสำหรับการฉายรังสีบริเวณทรวงอกค่ะ
ค่ะเราอยากทราบไหมคะว่าการฉายแสงบริเวณทรวงอกเขาใช้เทคนิคอะไรกันในการรักษาคนไข้ เราไปหาคำตอบนี้ได้จากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
내 맘을 풀어줄 때 너의 credit card 대신 show me a truthful heart 언제나 네 맘은 보이
ค่ะ ตอนนี้เราได้มาถึงนะคะ ห้องทำงานของคุณเกศวลัยแสนประสานนะคะ นักฟิสิกส์การแพทย์ หัวหน้างานรังสีการแพทย์ศูนย์มะเร็งอุดรธานีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกศค่ะเคสนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราได้ทำเรื่องการดูแลผู้ป่วยที่ฉายรังสีบริเวณเต้านมนะคะเราก็เลยอยากทราบเทคนิคการฉายรังสีบริเวณเต้านมจากพี่เกศนะคะ
หลักๆเลยเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยที่เรียกว่า breast board หรือว่าอุปกรณ์เป็นฐานรองเต้านม เพื่อที่จะช่วยให้เต้านมเนี่ย หรือว่าพื้นที่บริเวณส่วนอกของคนไข้ค่ะตั้งฉากกับพื้นที่ลำรังสีที่ เราใช้ในการฉายรังสีอะค่ะ จะสังเกตว่าปกติคนไข้ที่ฉายมะเร็งเต้านมเนี่ยจะมีการตัดเต้านมไป ทำให้ บริเวณส่วนอกไม่ ราบเรียบสม่ำเสมอกับลำรังสีที่ตกกระทบกับพื้นที่ฉายนะคะ อุปกรณ์ช่วยตัวนี้คือ 1 มันสามารถช่วยให้ คนไข้ อยู่นิ่งในท่าที่เราทำการรักษาได้นะคะ 2นะคะมันช่วยให้ ปริมาณรังสีที่ กระทบกับ พื้นที่ที่คนไข้ต้องการรักษาเนี่ยสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผลการรักษาก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ 3 นี่อาจจะช่วยในเรื่องของความปวดเมื่อยหรือเมื่อยล้าของคนไข้ เพราะว่าคนไข้จะต้องมีท่าเฉพาะสำหรับฉายบริเวณเต้านม คือจะต้องมีการยกแขนขึ้น เพื่อที่จะให้ลำรังสี บริเวณทรวงอกได้รับ ทั่วถึงกันทั้งหมด
วันนี้นะคะอยากขอรบกวนพี่เกดนะคะ ไปชมอุปกรณ์ที่พี่เกดพูดถึง แล้วก็ไปดูในคนไข้ที่ฉายจริงๆอะค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะอันนี้คืออุปกรณ์ ที่เราเรียกว่า breast port ที่เราใช้อยู่กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะ
แล้วเราให้คนไข้นะคะขึ้นไปนอนตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขึ้นนอนตรงนี้
말해도 너는 몰라. 문자보다 전화하기, 눈 맞추며 얘기하기, 내 맘을 정말 몰라. 너 더 크게 크게 내게 말해줘. Again again 내게 보여줘. You don't know what a girl wants, what a girl, what a girl wants. 좀 더 옆에 있어줘. 아주 아주 약속해줘. You don't know
เราก็ได้รับชมนะคะเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการฉายรังสีบริเวณทรวงอก แล้วก็เทคนิคในการฉายรังสีนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เกดของน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Yeah, this is my blue story.
อันอยากค่ะ อยากรู้ว่าสาเหตุการเกิดเป็นโรคมะเร็งนี่ค่ะเต้านมนี่ค่ะ มันเกิดจากสาเหตุหยังคะอยากรู้ว่า มันเป็นเพราะอีหยังล่ะค่ะเป็นเพราะเฮากินนั่นกินนี่เป็นจังซั่นจังซี่บ่อยากรู้บ่ฮู้หยังเลยนะค่ะอยากรู้ ว่ามันเป็นจังใดที่เป็นมะเร็งเต้านมนี่มันเกิดจากหยังนะค่ะสาเหตุที่การเป็นนี่นะคะมันเป็นนำอีหยังนะ
โรคมะเร็งเต้านมนะครับ สาเหตุจริงๆแล้วก็ไม่มีใครบอกได้นะครับ เนื่องจากเป็นอวัยวะที่มี ไขมันเป็นองค์ประกอบมากและการกินอาหารไขมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสริมเข้าไป ทำให้โอกาสเสี่ยงมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทุกรายนะครับดังนั้นการควบคุมอาหารก็เป็นสิ่งที่ดี การใช้ยาฮอร์โมนก็มีส่วนสาเหตุเหมือนกัน ถ้าไม่จำเป็นก็คงต้องหลีกเลี่ยงกันทั้งหมดนะฮะไม่มีความจำเป็น คนที่มีบุตรก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมน้อยกว่าคนที่ไม่มีบุตร เพราะว่าเหมือนกับเต้านมได้มีการ ปรับตัวเองให้ ครบรอบของการ มีชีวิตอยู่ของมันนะครับ ก็คือมีการทำงานครบรอบของมันแล้วนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงที่มีบุตรแล้วจะไม่เป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ก็จะมีปัจจัยอื่นที่ตามเข้ามาด้วย นะครับ ปัจจัยจากการกระแทกจากการกดบีบรั้นมีไหมมีเหมือนกันนะครับ เราก็เลยได้ข่าวว่าผู้หญิงที่รัดเต้านมจนแบนเพื่อจะ ทำให้เหมือนผู้ชายนะครับ ก็เกิดมะเร็งเต้านมขึ้นได้ โดยที่เขาไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะครับ นอกจากนั้นก็สาเหตุอื่นๆซึ่งบอกไม่ได้นะครับ
จ้าอยากถามคุณหมอว่าเราสิรู้ได้บ่ว่าตัวเราเป็นมะเร็งเต้านมสามารถสิรู้ได้บ่จ้า
มะเร็งเต้านมเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมาด้วยเรื่องก้อน ครับก้อนที่ไม่อยู่นิ่งแล้วก็ก้อนโตขึ้น ในระยะแรกๆเนี่ย ผู้ป่วยอาจจะไม่เคยสังเกตไม่เคยคลำนะครับซึ่งเราจะแนะนำให้ผู้หญิงทุกคนนะครับทำ ตรวจเต้านมตัวเองหลังจากอาบน้ำนะครับ
ถ้าเป็นแล้วเราจะมีวิธีรักษาได้บ่คะ
การรักษามะเร็งเต้านมนะครับในขั้นแรกสุดก็คือการพิสูจน์ชิ้นเนื้อก็คือการผ่าตัวก้อนที่น่าสงสัยออกไป ตรวจแล้วก็จะ ใช้การรักษาก็ขึ้นกับระยะของโรคอีกเช่นเดียวกันนะครับ การรักษาโรค แรกที่สุดก็คงไม่พ้นการผ่าตัด เมื่อผ่าตัดแล้วถ้าคิดว่าไม่พอก็จะต้องตามด้วยการให้ยาเคมีหรือฉายรังสีนะครับปัจจุบันมียาเคมีที่ดีแล้วก็เป็นยาฮอร์โมนตามยาต้านฮอร์โมนนะครับที่สามารถจะควบคุมโรคได้มากทำให้บทบาทของรังสีรักษาเนี่ยลดลงไปนะครับ แต่ถ้า คิดว่าไม่เพียงพอก็จะมีการส่งผู้ป่วยมาฉายรังสีที่ หน้าอกนะครับหลังจากที่ตัดเต้านมแล้วนะครับ หรือในกรณีที่ผ่าตัดเพื่อจะเก็บเต้านมไว้ไม่ตัดเต้านมเอาไว้เอาแต่ก้อนออกไปผู้ป่วยพวกนี้จะต้องมาฉายรังสีทุกรายนะครับเพราะว่าการที่เก็บเต้านมไว้เนี่ย เต้านมนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งขึ้นมาใหม่ การฉายรังสีที่เต้านมเนี่ยหลังจากตัดเอาก้อนออกไปแล้วเนี่ยถามว่าเต้านมเนี่ยจะมีปัญหามากไหม แพทย์ก็จะให้รังสีปริมาณที่เหมาะสมนะครับคือว่า เต้านมนั้นก็คงจะผิดปกติ เล็กน้อยนะครับจะบอกว่าปกติเลยไม่ได้นะครับแต่ว่าทำให้ผู้ป่วยมี ลักษณะหน้าอกอะไรเนี่ยก็ยังถือว่ายังคงสภาพ ใช้ได้อยู่นะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับสาระดีๆนะคะสำหรับคนไข้ที่ฉายแสงบริเวณทรวงอกกันแล้วนะคะน้องหมุย ก็โอกาสหน้าเราคงจะได้มาพบกับท่านผู้ชมใหม่นะคะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
This is my story. Say oh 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 baby la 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 la. Say oh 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 honey la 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 la. 정말 너 웃겨 남자는 다 똑같아. 뭘 모르고 눈치 없고 나 원 참 기가 막혀 미치겠어. 머리를 바꾸고 새로 산 구두를 신고 어떠냐고 물어봐도 도대체 뭐가 뭔지 모르는 내 맘을 받아줄 때 너의 credit card 대신 show me a truthful heart. 언제나 네 맘은 보이듯 말듯 내게 좀 표현해줄래. 사랑한다 말 한마디 언제까지 망설이고 있을 거니.
오늘부터는 떼떼떼떼 좀 말해줘. 수줍을 때 같이 끼기, 짜증낼 때 웃어주기. 말해도 너는 몰라. 문자보다 전화하기. 눈 맞추면.